ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
ขบวนการฟันน้ำนมขอเชิญชมหนังสือหรรษา เรื่อง ตอนนี้กี่โมง
เฮ้ย ใครๆก็ไปเที่ยวกันหมดเลยเหงาจัง
ใครๆเขาไปเที่ยวกันแล้วทำไมว่องไวไม่ไปด้วยล่ะ
ก็ทีแรกว่องไวไม่นึกอยากจะไปก็เลยไม่ไปอ่ะแต่ตอนนี้พอใครๆไปกันหมดว่องไวก็เหงา
ถ้าอย่างนั้นว่องไวก็โทรศัพท์ไปคุยสิดีไหม
จริงด้วยสิทำไมว่องไวนึกไม่ออกนะเพื่อนๆไปกันหลายประเทศเลยว่องไวจะค่อยๆโทรหาทั้งหมดเลย
ดีมากจ้าว่องไวเห็นไหมที่นี้ก็ไม่เหงาแล้ว ดูสิว่าว่องไวจะโทรศัพท์หาใครก่อน
เบอร์อะไรนะ อ๋อนึกออกแล้วนี่ อะติดแล้วฮัลโหลฮัลโหลไดีนว่องไวไหม
ดูสิใครรับสาย คุณพี่แอร์กาดำนั่นเอง
ฮัลโหลว่องไวโทรมาทำไมดึกแล้วเราจะนอนแล้วเหนื่อยมากเลย
อะไรกันนี่เพิ่ง9 โมงเช้าเองแล้วของคุณปีแอร์ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ที่นิวยอร์กเป็นวันเสาร์3 ทุ่มแล้วพี่แอร์นอนแล้วนะ bye
ขอโทษขอโทษก็ที่นี่วันอาทิตย์แล้วนะแล้วเพิ่ง9 โมงเช้าเองเฮ้ย
โอ้โห คุณพี่แอร์กาดำบินข้ามทวีปไปเที่ยวนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาแน่เวลาช้าเร็วต่างกันมากเลยนะเนี่ย ว่องไวนั่งคิดอยู่นานว่าจะโทรหาใครเพราะชักไม่มั่นใจเรื่องเวลาซะแล้ว
รู้แล้วต่อไปถ้าโทรติดว่องไวต้องถามเวลาก่อนเลยเอ้ากด
ฮัลโหลพี่ว่องไว เสียดายจังพี่ว่องไวไม่ยอมมาเที่ยวด้วย
เดี๋ยวก่อนนุ่มนิ่มตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้อีก2 นาทีก็เที่ยงแล้วค่ะ นุ่มนิ่มชักหิวแล้ว พี่ว่องไวกินข้าวกลางวันหรือยัง
ที่นี่เพิ่ง10 โมงเองจ้ะแต่พอนุ่มนิ่มถามพี่ว่องไวก็ชักหิวแล้ว
ก็ที่โตเกียวเนี่ย เวลาเร็วกว่าเมืองไทย2 ชั่วโมงไง เดี๋ยวนุ่มนิ่มกินซูชิเผื่อนะ
อ๋อ นุ่มนิ่มไปเที่ยวญี่ปุ่นนั่นเอง
ตอนนี้บ่าย 3 โมง แล้วเลข 8 อยู่ที่ไหนนะ ลองโทรไปหาดีกว่า กด 8 8 8 8 8 8 8 8
ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี
สวัสดีเลข 8 ที่โน่นน่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เลข8ตอบว่องไวว่าเพิ่ง9 โมงเช้า เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมว่าว่องไวโทรไปตอนกี่โมง ใช่ ว่องไวโทรไปตอนบ่าย3 โมง แล้วเลข8อยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้ที่เป็นเวลา9 โมงเช้า เรากำลังนั่งรอคนพายเรือกอนโดล่าที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี เนี่ย รอตั้งนานแล้ว คนพายเรือยังไม่มาเลย เฮ้อ เลข8ไปเที่ยวเมืองเวนิส แหม หรูเชียวนะ หลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์เข้าสู่วันจันทร์เวลา 1:00 ว่องไวกำลังนอนหลับสบาย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
ฮัลโหล ใครโทรมาว่องไวกำลังฝันดีเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ขอโทษนะว่องไว นี่เลข1เองนะ ตอนนี้ที่นี่เพิ่ง1 ทุ่มเอง แล้วเลข1ไปเที่ยวที่ไหนล่ะ เลข1มาเที่ยวอียิปต์อยากมาดูมัมมี่ อยากขี่อูฐด้วย นอนต่อเถอะนะ ว่องไว ฝันดีนะ โอ้โห เลข1บึ่งเรือบินไปอียิปต์ วันนี้ตลอดทั้งกลางวัน ว่องไววางแผนว่าจะไปเที่ยวบ้าง จึงไม่ได้โทรศัพท์หาใคร ตอนนี้6 โมงแล้ว ขณะที่ว่องไวกำลังกินอาหารเย็น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ใครโทรมานะ
สวัสดี นี่ว่องไว
สวัสดีว่องไว นี่แหลมคมนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วที่เมืองไทยอ่ะ
ที่นี่6 โมงเย็นแล้วแหลมคม ว่องไวกำลังกินข้าวอยู่พอดี แล้วที่โน่นกี่โมงแล้ว
ที่นี่เหรอ เกาะมาดากัสการ์เป็นเวลาบ่าย 2 โมง แหลมคมมาประจนภัยสำรวจธรรมชาติ ตื่นเต้นมากเลย เอาไว้ว่องไวมาด้วยกันนะ
ได้ว่องไวอยากไปเที่ยวบ้างแล้ว แหลมคมถ่ายรูปมาให้ดูเยอะๆนะ
ได้เท่านี้ก่อนนะว่องไว บ๊ายบาย
บ๊ายบายแหลมคม
โอ้โห น่าตื่นเต้นมาก แหลมคมเที่ยวเกาะมาดากัสการ์ดูธรรมชาติแปลกๆมากมาย
1 ทุ่มแล้ว ไม่รู้มิสเตอร์บินจะอยู่ที่ไหนนะ ถ้าโทรไปเป็นเวลานอนหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นเวลากลางวันอะลองโทรสักนิดก็แล้วกัน กด สวัสดีมิสเตอร์บิน ตอนนี้กี่โมงแล้ว1 ทุ่มหรอ อ้าว ก็เวลาเดียวกันกับว่องไวเลย แล้วมิสเตอร์บินอยู่ที่ไหนหรอตอนนี้
เราอยู่หน้าบ้านว่องไวไง เปิดประตูหน่อยสิว่องไว
ที่แท้มิสเตอร์บินไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนไกลๆ มิสเตอร์บินยังอยู่เมืองไทย สถานที่และเวลาเดียวกันกับว่องไว
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ พี่เอมอยากถามเด็กๆว่า เด็กๆ ดูเวลาเป็นหรือยัง ใครใส่นาฬิกาแล้วบ้าง แล้วดูออกไหมว่า เวลานี้กี่โมงแล้ว ดูยากเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆฝึกได้ ทีนี้อยากจะถามเด็กๆว่า เวลาภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะ ใช่แล้ว time แล้ว time เขียนขึ้นต้นด้วยตัว T มาค่ะเด็กๆ เราจะมาเขียนตัว T ให้สนุกสนานตีลังกาหงายหลังกันไปเลย เด็กๆหยิบ กระดาษปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะ แล้วมาเขียนตัว T กับพี่เอม ทีนี้พี่เอ็มจะชวนเด็กๆ มาเพิ่มความสนุกสนานให้กับตัว T ของเราด้วยการ วาดรูปแปลงร่าง มาดูสิว่าพี่เอ็มจะแปลงร่างตัว T ให้กลายเป็น ตัว T ของพี่เอมแปลงร่างกลายเป็น toad หรือคางคกนั่นเอง แล้วตัว T ของเด็กๆแปลงร่างกลายเป็นอะไรขอพี่เอมดูหน่อยค่ะ
ตัวทีของฮาเล่เป็นฉลามหัวค้อนครับ
ตัวทีของน้ำแปลงร่างเป็นดาบครับ
ตัวทีของลินดาแปลงร่างเป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ตัวทีของพิชาแปลงร่างเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ทีของพีกลายเป็นร่มครับ ทีของน้องพาวกลายเป็นเต็นท์ค่ะ
ตัวทีของเราก็เป็นร่ม
ตัวทีของกะทิกลายร่างเป็น tomato มะเขือเทศค่ะ
โอ้โห เด็กๆแปลงร่างตัวทีได้สนุกสนานมากๆเลยขอปรบมือให้สุดยอดศิลปินคนเก่งแห่งขบวนการฟันน้ำนม
โอ้โอ้โอ้ย ถึงที่หมายยังปลอดภัยแล้ว สวัสดีจอมเวททั้งหลายได้เวลามาฝึกคาถาเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษที่น่าสงสารที่ถูกกักขังอยู่ในขวดมาเป็นเวลาล้านล้านล้านปีวันนี้จอมเวทฝึกหัดของเราจะสามารถช่วยสัตว์วิเศษเอาไว้ได้หรือเปล่านะ ป่านนี้จอมเวทยังไม่มาอีกเหรอ สงสัยต้องร่ายคาถาเรียก โอมจักจั่น จักแร้ จักจี้จักกะดือยมะลึกกึกกึ๋ยจอมเวทจงมา เชิญออกมาเลยมาทางนี้เลยโอ้โหดูสดใสร่าเริงสมกับเป็นจอมเวทฝึกหัดของเราจริงๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
แพรค่ะตาฝันค่ะ
วันนี้จอมเวทฝึกหัดทั้งสองจะต้องเดินทางเข้าไปในปราสาทเวทมนต์เพื่อตามหาคาถาลับทั้งสองพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เสียงดังฟังชัดชื่นใจจริงๆถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วแล้วก็ โอ้ประตูจงเปิด เชิญทำภารกิจได้เลย โชคดีนะ
Stop stop ก่อนนะจอมเวท ขอเวลาจอมเวทมีสักหน่อย เวลาจงเดินต่อ ไม่เหมือนกันนะ
เรื่องนี้เหมือนแล้ว
จริงด้วยเหมือนกันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ก็คู่กับอันนี้
นั่นนักมวย คู่สุดท้ายไม่ต้องลังเลถูกต้องแน่นอนพี่หมี confirm มาดูกันว่าภาพทั้ง6ภาพมีอะไรบ้าง มีนก นา นักมวย และทั้ง3คำนี้ก็ต้องเขียนขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน จอมเวทพอจะรู้ไหมว่าคือตัวอะไร
นอหนูนอหนู
หยิบนอหนูออกมาเลยอู้พูดปุ๊บหยิบปั๊บ สองสาวจอมเวทเชิญที่เตาผิงเลยครับ
สวัสดีจ้า จอมเวทแพรวและจอมเวททอฝันมาฟังคำใบ้ ฉันเป็นเครื่องดนตรี ใช้มือตีก็มี ใช้ไม้ตีก็ได้เสียงดังบอกจังหวะตุ้มตุ้มตุ้มฉันคืออะไร
อะไรอ่ะ
เย้ยมาถามเจ๊ฝ่ายขึ้นแบบนี้ไม่ได้สิจ๊ะแล้วเสียงตุ้มตุ้มก็ไม่ใช่ระเบิดนะจ๊ะเจ๊ไฝบอกไว้ก่อนฟังอีกรอบนะเผื่อจะนึกออกฉันเป็นเครื่องดนตรีใช้มือตีก็มีใช้ไม้ตีก็ได้เสียงดังบอกจังหวะตุ้มตุ้มตุ้มฉันคืออะไร
กอง
กลองกลองเหรอไม่ใช่นะ
กอง กอง
อ๋อ กลอง
ไม่ใช่ท่าน
กลอองอกลองพยัญชนะตัวแรกคืออะไรจ๊ะ
กอไก่
เห็นกอไก่ไหมเอ่ย ตาไวมากทอฝันรวดเร็วอย่างนี้ก็ทะลุไปด่านที่3เลยจ้า
เข้ามาในด่าน 3 แล้วก็นั่งให้เรียบร้อย เห็นตู้นี่ไหม นี่คือตู้คีบไข่ ซึ่งมีหมายเลข 1 ถึง 9 จะมีหมายเลขเดียวเท่านั้นที่มีกุญแจ จะรู้ได้ไงว่าต้องหาหมายเลขไหน จงตั้งสมาธิ มองเข้าไป มองเข้าไป แล้วพวกเจ้าจอมเวทฝึกหัดก็จะได้พบกับโจทย์เลขที่ตามหา เห็นกันหรือยัง1บวก8เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
1 บวก 8ได้ 9ค่ะ
ขอพี่มีเช็คก่อนนะเอา8ไว้ในใจ แล้วนับต่ออีก1 8 แล้วก็9
โอ้ย
มองหาไข่หมายเลข9ว่าอยู่ตรงไหน
9ใช่ไหม
แล้วก็คีบขึ้นมาให้ได้ เย้ย อะไรกันครับนี่ สองสาวจอมเวทของเราได้ไข่หมายเลข9มาแล้ว เร็วมาก แพรวยังไม่แน่ใจว่าใช่เลข9หรือคือเลข6กันแน่ แต่ที่แน่ๆในไข่ใบนั้นมีกุญแจ เป็นเลข9ไม่ผิด
เจอแต่ฉันหมุนสิ
ช่วยเหลือกันดีมากจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วในที่สุดก็เจอกับกระดาษโบราณล้านล้านล้านปี และคำที่ไม่สมบูรณ์ในกระดาษใบนี้ จะกลายมาเป็นคาถาอะไรนะ มาดูกัน
ว้าวเชิญทางนี้เลยครับมาดูซิว่าได้อะไรมาบ้างโอ้ใส่ลงไปเอาตัวอักษรมาดูก่อนมีนอหนูกับกอไก่ใส่ลงไปในหม้อเลยคราวนี้เรามาร่ายคาถาเพื่อให้หม้อวิเศษเนี่ยช่วยปรุงคำให้สำเร็จออกมาแล้วกัน โอมจักกะจั่นจักกะแร้จักกะจี้
จักรจี้
จักกะดือย
จักรดือ
มะลึกกึกกึ๋ย
มาเลย
คำจงมา และคำปริศนาของเราในวันนี้คือคำว่า นออานาลออิลิกออากา นาฬิกา มาร่ายคาถาเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษพร้อมกับคำว่านาฬิกากันดีกว่าร่ายอีกครั้งครับ โอมจักรจันจักรแร้จักรจี้จักรดื๋ยมาลึกกึกกึ๋ยนาฬิกา นาฬิกา นาฬิกา โอ้ดูสิครับ สัตว์วิเศษได้รับการปลดปล่อยออกมาแล้ว ว้าว ซึ้งใจจริงๆขอบคุณจอมเวททั้งสองคนมากจริงๆเชิญกลับพวงไม้วิเศษได้เลยครับ ขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาเต้นกันแล้วกับนางเงือกเอมมี่และพยูนยินดี มาเริ่มที่ท่าสุดฮิตของเรากัน 1 2 3 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้นะคะเป็นท่าเต้นเกี่ยวกับการดูเวลาเด็กๆดูเวลาเป็นหรือยังนะ เรามาเล่นเป็นเข็มนาฬิกากันดีกว่า 1 2 3 6 โมงตื่นนอน6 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 โมงตื่นนอนเข็มยาวชี้เลข12เข็มสั้นชี้เลข6คือ6 โมงเช้าตื่นนอนกันได้แล้วเด็กๆมาเริ่มที่ท่าต่อไปกันเลย1 2 3 9 โมงไปเที่ยว9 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 โมงไปเที่ยวเข็มสั้นชี้เลข9แสดงว่า9 โมงแล้วออกไปเที่ยวข้างนอกกันบ้างดีกว่าเด็กๆต่อไปท่าสุดท้ายเลย1 2 3 2 ทุ่มเข้านอน2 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 ทุ่มเข้านอนเข็มสั้นชี้เลข8แสดงว่าได้เวลาเข้านอนแล้วแต่ตอนนี้ต้องส่งยินดีไปเต้นกับเด็กๆก่อน1 2 3ปูไต่ ปูไต่ปูไต่และปูไต่6 โมงตื่นนอน6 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 โมงตื่นนอน9 โมงไปเที่ยว9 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 โมงไปเที่ยว2 ทุ่มเข้านอน2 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 ทุ่มเข้านอนปูไต่ ปูไต่ปูไต่และปูไต่ ว้าวเด็กๆเต้นได้มันมากไว้พวกเรามาเต้นด้วยกันใหม่นะะ